ปรับตั้งเครื่องรับกับจาน KU Band ที่ใช้หัวรับแบบ Universal กล่องรับสัญญาณ IDEASAT กดเมนู เลือกมาที่การติดตั้งหรือรูปดาวเทียม กดปุ่มโอเค เลื่อนลูกศรลงมาที่การติดตั้งเสาอากาศ กดปุ่มโอเค เปลี่ยนดาวเทียมเป็นไทยคม 5/6 KU เลื่อนลูกศรลงมาที่ความถี่ LNB เปลี่ยนความถี่ LNB เป็นสากล 9750 10600 จบขั้นตอนการปรับตั้งค่า LNB ทิ้งไว้หน้านี้เพื่อปรับตั้งหน้าจาน ขั้นตอนการปรับตั้งจาน ขั้นแรก ปรับมุมก้มแต่ละจังหวัด สำหรับจังหวัดสมุทรสาครให้ปรับไว้ที่ 30 องศา หันหน้าจานไปทางทิศตะวันตก แล้วค่อยๆเบี่ยงหน้าจานมาทางทิศใต้ช้าๆ เพื่อให้รับสัญญาณได้ เมื่อรับสัญญาณได้แล้ว ให้ปรับแบบละเอียดอีกครั้ง สังเกตให้ได้สัญญาณคุณภาพสูงที่สุด เมื่อจบขั้นตอนการปรับตั้ง กดปุ่มเมนูเพื่อออก ให้ปิด เปิดเครื่องใหม่ เพื่อทำการอัปเดตช่องล่าสุด เท่านี้ท่านก็สามารถรับชมได้แล้วค่ะ